สวัสดีครับ คลิปมาเลาะบ้านเหล่าบ้านโพนบ้านหนองปลาซิวนะครับ คลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ในการ มา ทำคลิปของตำบลบ้านเหล่านะครับ โอเคครับเริ่มเลยนะครับ อันนี้ก็ เข้าหมู่บ้าน
อันนี้ อืม
บ้านเหล่านะครับ อันนี้เป็นวัด
นี่โรงเรียนมันเรา
ของตำบลบ้านเหล่านะครับ ก็จะตรงไป เรื่อยๆด้านหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็ เคยมาสอบ ตอนจะอยู่ป .สี่ นะ อันนี้จำได้อยู่
บ้านมันเรางามเลยนะ
ตอน ถ้าจะเรียนจบชั้นป .สี่ นี่เขามาให้มาให้จัดมาให้สอบที่ตรงนี้แหละ อืม เคยมาสอบ นะครับตำบลบ้านเหล่า ก็เคยมาสอบเคยมาแข่งกีฬาพวกนี้ก็จะ
บ้านน้อยหนองปลาซิวไปทางไหน
มาเรื่อยๆอยู่นะครับ ช่วงที่เป็นนักเรียน
มาจากไหน น้อยส่ง
ก็
นู่นหรือเปล่า
มา เรื่อยๆนิดนึงนะครับ
นู่นหรือเปล่า เราปล่อยมันฝุ่นบ่อยๆแล้วเราก็ค่อยมาจากตลาด
ครับนี่ก็จะเป็น ถนนเมนหลักนะครับ อันนี้ถนนเส้นนี้ ไป จนถึงมุกดาหารเลยนะครับ
โอ้ รู้แล้วแล้ว
บ้านโคบ้านเค
เรามีแล้วเออ
หัวขัว
คอยกลับมา
น้องเอน้องเอียนนะครับ ก็เข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสองนะครับ
บ้านพ่ออ๋อได้อยู่ บ้านพ่ออ๋อ
ตรงนี้ก็ยังอยู่ในบ้านเหล่านะครับ
น้องปลาซิว
อยู่ฝั่งซ้ายมือคือ
แต่บ้านพ่ออ๋ออยู่ปุ่นน้องปลาซิว
สถานีอนามัยนะครับเคยมาฉีดยาหมา
ใครเห็น
กัดนะครับ ก็นี่แหละแต่ก่อนยังฉีดสะดืออยู่
บ้านหนองปลาซิว
ยี่สิบเอ็ด เข็ม ครับ อันนี้เข้าหมู่บ้าน
แถวนี้มีบ้านทรงไทย
จะไปหมู่บ้านหนองปลาซิวนะครับ นี่ก็ไม่ได้ไปนานแล้วด้วยนะตั้งแต่เด็กๆก็ไปสองครั้งสามครั้ง
บ้านทรงไทยงามงาม
มากับ ญาติญาติพ่อแม่เข้ามา
ฮะพามาเบิ่ง
ธุระอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับจำไม่ค่อยได้ ครับมาดูบรรยากาศการเดินทาง
นี่ไงบ้านทรงไทย
ไปบ้านหนองปลาซิว กันต่อนะครับ
สวยดี
อันนี้ก็ยังอยู่ในเขตบ้านเหล่านะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึง
พอออกไปอยู่บ้าน
นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนจะถึงเขตแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูเอาเองนะครับ คนเถาะคนพื้นที่ที่อยู่ประจำก็จะรู้ดีกว่า
ห้องบ่มีทางสอดแล้ว
คนที่มาเลาะเหมือนผมเนี่ยมาเลาะนี่อาจจะ
หมดเรียบร้อย
รู้ดีไม่เท่าคนพื้นที่นะครับ
สอดแล้ว
อันนี้ถึงบ้านหนองปลาซิวนะครับ
ว่ามึงนี่บ่
ก็จะเลี้ยวขวา นะครับ มีป้าย อะไรสักอย่างหนึ่งเครดิตฟองซิเอออะไร
บ้านยังไม่เขาเขียนป้ายไปด้วย
ขออภัยนะครับ อย่าไปดูเลย ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านหนองปลาซิวนะครับ
บ้าน
หนองปลาซิวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้มันก็ต้องมีที่มาที่ไปแหละ
บ้าน
เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่ตั้งชื่อนี้หรอกนะครับ
ครับ
ก็เหมือนหนองยาปล้องนั่นแหละ หนองยาปล้องก็ยังมีหนองแล้วก็มีหญ้าปล้องกัน
ครับ มันมีทางเลี้ยวบ่นะ
อย่างนี้
เยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้กว่าจะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
หญ้าปล้องกว่าจะสูญพันธุ์ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ
หมดแล้ว
แต่ในส่วนตรงนี้ก็คงไม่สูญพันธุ์หรอกปลาซิวมัน
หมดแล้วเหรอ
อืม
ขยายพันธุ์แพร่พันธุ์กันเร็ว
อืม
เดี๋ยวได้
นะครับ อาพูดถึงตรงนี้ก็ เป็นทางตันนะครับขอกลับ
เดินหน้าแล้วก็ถอย
นะครับ อันนี้กลับไป สู่ที่เดิมนะครับ กลับไปตำบลบ้านเหล่านะครับ
ที่ทางไปใส่
ขากลับไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
ไม่เข้าบ้านเรา
เพราะว่าเห็น
ไม่รู้นะ
ถ่ายตอนขามาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับหนองปลาซิว
เขาว่าเรา ผมคือเขาสุดนั่น
ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ ตำบลบ้านเหล่านะครับ ก็กลับทางเดิมนะครับ
บ้านโพไผ่
ก็คือด้านหน้า
โมเมนต์เรา
ก็คือจะเป็นถนนเมนหลักนะครับก็จะ
ไปมันโพนมาเนี่ย
ตรงไปแล้วบัดโบน
เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งคือบ้านโพน
ซอยเรียบร้อยแล้ว เรียนเจอรี่
อันนี้ถึงแล้วนะครับ ถึงถนนเมนหลักนะครับ ก็อยู่ใน ส่วนของตำบลบ้านเหล่านะครับ ครับ นี่นะครับถึงแล้ว
เรื่องนี้ก็ได้
ทางที่มุ่งหน้าไปบ้านโพน
มันสิซอยวันโพนอยู่
พูดถึงวัดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยแต่สมัยเด็กๆก็ ก็มาฉีดยานะครับที่เป็นฉีดจิ้ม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 ตามแขนนะเขาเรียกว่าปลุกฝีหรืออะไรเนี่ย
ตรงไปก็ อันนั้นเจอรี่
ก็จะมาทุกๆปี ก็นี่แหละ คนที่เด็กในตำบลบ้านตำบลเนี่ยก็ก็จะมา ปลุกฝีที่วัดนะ เด็กร้องไห้กระจองงอแงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกัน
มันสุดแล้ว
อันนี้เข้ามาสู่บ้านโพนแล้วนะครับ
โอ้สุด
อันนี้บ้านโพนนี่ก็บ้านสุดท้ายนี่ก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ลาม
คนที่บ้านก็แต่งงานแต่งการกันมาอยู่บ้านนี้กัน ค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็ดู
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิป ตรงสุด หมู่บ้านบ้านโพนนี้นะครับ ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขัดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
แบบ
ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะ
ผมมองนี่นะมองกลางเต็นท์นะไป
ดู ด้วยความเพลิดเพลินนะครับ
เออ ลืม
ครับ
นี่มันสิโซดบ้านนี่แหละ
โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
บ้านนี้